ต้องมีพนันหน่อยมั้ย ถ้าแพ้ชักนม
ผมถ้าผมชนะผมขอ คบกับคุณได้ไหมครับ
แต่คุณยังไม่มีแฟนเหรอคะ
ยังครับ
อุ้ย ลุงเห็นไอ้ชักมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะมาก่อนมันตั้งใจเรียนเรื่องยงเรื่องหญิงอะไม่มี กลางคืนนี่มันนอนสวดมนต์อยู่บ้านนะ จินนะปัญจรนะ
ก็เกินลุง มากันหมดเลย เพื่อนนิกกี้ ว่าไงเพื่อน
ไหนอะมึง
หาอยู่เนี่ยเก็บคิดตันหมู่บ้านอื่นอยู่อะมึงอยู่หมู่บ้านอะไรอะ
สีแดงอะ
โอ้โหจบละกูอยู่ขาว
ใช่เหรอ โหอยู่กับใครบ้างวะ
เนี่ยอยู่กูอยู่ ไม่รู้อ่ะคนใหม่ๆหมดเลยอ่ะ แต่อยู่กับน้าเจมอ่ะ อยู่กับน้าสองคน
กูอยู่กับพี่เลิฟเนี่ย
อ๋อเหรอเฮ้ยมึงแป๊บนึงนะเหมือนมีเรื่องว่ะเดี๋ยวกูโทรหาใหม่
โอเค
อะไรวะ
บวกบวกบวก
เฮ้ยอย่าทำ เพื่อนรถเซ็งค่ะอย่าทำเขาเลย เฮ้ยอุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
คุณชักได้ยินไหม
ได้ยินครับคน
ลุงยิงนะลุงยิงนะ
เฮ้ยลุงไม่ได้
อย่าทำลายร่างกายกันโอ้ไอเด็กเวรโอ้ชน
ลุง
คุยกันข้างทางดีไหมรักชีวิตกันหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
หลบเข้ามาดีกว่าเดี๋ยวรถชนนะครับ
ฮัลโหลครับคุณ
ครับ
คือว่า
แต่ห้ามเก็บนะครับ
ออกไปจากตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่เก็บ
แต่ว่าผม
ไม่ได้ไม่เก็บไม่ได้
ก็ได้ครับ
ออกไปฝั่งนู้นได้ไหม
ครับ
ไปยืนอยู่ฝั่งนู้นได้ไหมครับเดี๋ยวมัดเข้าหน้าครับหลอก
โคตรโหดเลยว่ะ
เบาเพื่อนเบา
นี่เปิดก่อน
โหดจังวะ
ไปกางร่มให้คุณหญิงหน่อยเนาะ
ไหนไหน
นี่คนเนี้ย อ่ะลุงแล้วรถเราไปไหนเอาอยู่นู่นเหรอ
ไป
ชักมากับใครอ่ะมีเพื่อนแล้วเหรอ
ผมมากับ ตำรวจครับ
อ๋อ
ลุงเลิกลุงไม่ได้เป็นตำรวจ
ลุงตำรวจแสบตูดนี่นะ
แสบตูด
อ๋อ
ไปเร็วไปเร็วปล่อยให้ผู้หญิงร้อน
โอ้ไม่เป็นไรค่ะโรสทนได้นะ
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวผิวหลังหนูเสีย
ทาครีมมาแล้วค่ะครีมกันแดด โอ้ขับลีมูซีนมาเลยเหรอเนี่ย
เอ้ยเอ็งไปเปิดประตูดิ ไอหัวฟ้าไปเปิดประตูให้คุณ
ชักจะไปไหนเนี่ยฮะ
ผมว่าจะชวนคุณ จริงๆผมว่าจะชวนคุณออกเดทนะครับแต่ว่า คือ
ออกเดทเฉย
ผม
ผม
ผมไม่มีตังค์เลยครับผมว่า
อ๋อ
อยากจะให้คุณรถ
เอ้ยเองไปเปิดประตูหลังเขาจะนั่งแถวหลังด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวโรสอะว่าเดี๋ยวว่าจะให้เงินชักอยู่พอดีอะตอนนั้นอะแต่เห็นโรสเห็นชักติดคุยอยู่ไง
เออ ผมอยากทำงานด้วยตัวเองมากกว่าครับ
ไม่เป็นไรเอาไปใช้ก่อนอะถ้าไม่ถ้ามีค่อยคืนก็ได้
นู่นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
แต่ก็โรสอยากให้อ่ะโรสแบบ ขอบคุณในน้ำใจที่ชักช่วยโรสไว้เยอะอะ
ลุงไปถามหมอกัน
อ๋อครับ งั้น
อ่ากระเป๋าอะไรครับ
ไม่เอาก็ได้ครับ
ไม่
ผมแค่ ผมแค่อยากดูแลคุณเฉยๆครับ
โอ้ถ้าดูแลเฉยๆก็ได้ค่ะแต่ถ้าคุณไม่มีตังค์ใช้มันก็แย่นะ
เนี่ยปิดตูพวกฝากระโปรงอะ พวกฝากระโปรงเป็นยังไง
ไหนจะค่าหมอค่ากินค่าอาหารอีกอะ
เนี่ย ไปถึงปิดท้ายเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวปิดให้แล้วรอแป๊บนึง
ขอ เบอร์กระเป๋าครับมาพร้อมเพย์มา
อ่ะปิดให้แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
มันขึ้นมันไม่สนิท
เดี๋ยวผมให้
มันบีบอยู่
เออกดยังไงวะเอ้ยลุงกดยังไงอะ
ลุงผม ออกเงินให้ก็ได้ครับ
เอาช้างลง
97
คือผมอยากจะชวนรถออกเดทครับคือรถวันนี้รถว่างไหมอ่ะ
ออกเดทอะไรอะ
อ่าไปเที่ยวเฉยๆครับ
ฮัลโหลครับขอน้ำอาหารหน่อยได้ไหม
อ๋อ โรสไม่มีเลยครับ
ไม่ผมขอคนนี้ครับ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> อ๋อไม่มีเหมือนกันครับ
อ๋อ เขาก็ไม่มีน่ะอย่าท
อ๋อผม ขอเงิน500ได้ไหม
ไปไหนไปไหน
ำอย่าทำเขาเลยเขาไม่มีตังค์ทุกคน
อย่าพังอย่าพัง
อย่าครับมันเป็นเรื่องของผู้ชายครับผู้หญิง
โอ้ ไม่แต่เขาก็เป็นเพื่อนโรสไงนี่
ผมถือว่าผมขอ
โรสก็ขอเหมือนกันค่ะ
เขาเพื่อนคุณใช่ไหมครับแต่เขาไม่ใช่
เขาก็ไม่มีตังค์
ยังไงก็คุยดีๆ
เพื่อนผม
อ่ะ
นะลูกอย่าทำร้ายกันเลย
ลุงอยู่บนรถครับลุงถ้าลุงไม่อยากเจ็บตัว คือผมอยาก
ลุงมีปืนนะขู่
คือแบบว่า
คุณผู้หญิงออก
ตำรวจนะ
คือผมอยากได้เงินสัก2,000อ่ะมีให้ผมไหม
หน่อยครับ
ผม
อย่า
เสียหายเพื่อนควัก
อย่าทำเขา
อาวุธให้เขาคุกเข่าดิ
ผมไม่มีสักบาทเลยครับตอนนี้
ทำไมต้องกลั่นแกล้งเขาด้วยวะเนี่ย
ผมขอน้ำอาหารได้ไหมอะเมื่อกี้คุณยังกินอยู่เลยคุณบอกไม่มีอะคุณรถเอา
ไม่ให้
ไปไปไป อย่าทำร้ายนะอย่าทำร้ายกันนะ
อย่าทำเขาไม่มีตังค์เมื่อกี้เขาก็ไม่มีอาหาร
ก็ผม ไม่เอาตังค์แต่ผมขอได้ไหม
ทำได้นะขุดลี่แหละมันผิดกฎหมายนะ
คุณที่อะไร
ทำไมเราชอบแกล้งเขาเนี่ยฮะ
ตำร วจแต่งตัวแบบนี้เหรอครับผมถามหน่อย
ตำรวจไม่ได้ใส่ชุดตำรวจนะครับ
ตำรวจแต่งตัวแบบนี้เหรอ
โอ้ยทำไมมีแต่คนทำร้ายเราเนี่ย
ฮัลโหลครับ
หึ
คุณรถ
คะ
ปล่อยหน่อยครับ
ปล่
ทำไม
อยได้ไหม
ผมมีเรื่องจะคุยกับเขา
โรสขออย่าทำร้ายเขาเลยเขาไม่มีอะไรแล้ว
ผมก็ขอคุณเจมส์ครับ
เกรงใจตำรวจด้วยหนุ่มเขาไม่ได้
ขอคุยด้วยหน่อย
ไม่ได้ใส่ชุดตำรวจครับ
มาทำเก็บขโมยของ
ใช่เขามาคุยกับหนูเขาไม่ได้แบบมาหาเรื่องเลยนะ
ไม่ได้ใส่ชุดตำรวจครับ
เดี๋ยวกูมาแป๊บ
โอ้ย
เออคุณรถช่วยสอนผมต่อยได้ไหมครับ
อ๋อโรสก็ต่อยไม่เก่งค่ะแต่ก็ลองดูได้
ตอนนี้ว่าโซนเปิดยังครับ
น่าจะเปิดนะคะเห็นดำเขาน่าจะอยู่ออโซนกันหน่อย
อ๋อครับ
คุณขึ้นรถดีกว่าค่ะเดี๋ยวรอรถก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวโดน
ทำไม หมู่บ้านคุณ
หึ
โหดร้ายจังอะครับ
โรสก็
มันหลายรอบแล้วอะ
อืม
คุณโรสครับ
คะ
คุณโรส คุณโรส
ครับ
ปล่อยแล้วไปหาคุณเจมส์หน่อยได้ไหม
แล้วคุณจะทำร้ายเขาไหมอ่ะ
ไม่ครับ
เขามาคุยกับโรสนะเขาไม่ได้มาหาเรื่องเลยนะ
ครับผม ผมไม่ทำหรอกครับ
ห้ามทำอะไรเฮ้ยทำไมถือไม้ป้อนอย่างนั้นอ่ะ
ถือแค่ถือ
อุ้ย
เฉยๆครับคุณโรสไปหาคุณเจมส์หน่อยครับ
ว่าไงนะเจมส์
ฮะ
เรียกโรสปะ
อ๋อไม่ได้เรียกค่ะ
เจมส์บอกพวกพี่เขาอย่าทำเขามาคุยกับโรสนะเขาไม่ได้มาหาเรื่อง
อ๋อเพราะนั้นเขาเคยโดนปล้นเงินกับปล้นน้ำอาหาร
เอาเหรอ จริงเหรอ
ก็เลย
คนนี้เหรอ
จะปล้นกลับ
เฮ้ยแต่เขาเป็นคนดีนะเขาช่วยเหลือโรสตลอดเลยนะน่ะ
ดีกับบางคนมั้งคะ
เอ้า บอกเขาอย่าทำอ่ะโรสสงสารเขา
คุณจำผิดคนหรือเปล่าครับ
ไอหวังไปเร็ว
เขาบอกว่าเขาชื่อชาร์กอะครับผม
ไป
เพื่อนผมเล่ามาให้ฟัง
เอ่อ
ชื่อชักอะ
เพื่อนคุณรู้ได้ไงครับเพื่อนคุณเห็นเหรอ
ใช่ครับผมอยู่กับเพื่อนผมอะ
ไอหวังพอแล้วไป ไอหวังเร็วเฮ้ยอย่าไอหวัง
ใจเย็นอย่าทำร้ายกัน
มีธุระมีธุระเฮ้ย
ด้วยหรือวัง
ไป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 
เร็ว
คุณเป็นไรปะเนี่ย
เจ็บนิดหน่อยครับ
แล้วตกลงคุณเคยไปปล้นเขาจริงเปล่า
ผมน่าจะเคยต่อยเขาอะครับ แต่เขาน่าจะจำไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้นเขาน่าจะอยู่คนเดียว
โรสก็ไม่รู้อ่ะสำหรับโรสอ่ะคุณก็เป็นคนดีไงแต่คนอื่นเขาบอกคุณไปปล้นเขาบ้างไปทำร้ายอะไรไปไถเงินเขาบ้างอะไรเงี้ย แต่โรสเท่าที่โรสเห็นคุณก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
เขาน่าจะใส่ร้ายนะครับผมว่าผมไม่ได้ทำอะไร
หรือว่าเขาจำผิดคนหรือเปล่า
คือผมว่าเรื่องการเอ้าลิมูซีนหายไปไหนครับลุง
ลิมูซีนติด
เอ้า
โอเค
มีคนขับรถด้วยเหรอคะเนี่ย
นี่ครับ
คุณตำรวจ
มาขับเลยนะ
ขับรถให้เลยเหรอ
ลุงไม่อยู่ลุงไม่ได้แต่งตัว
นี่ไงลิมูซีน
โอ้โหสวยมากนะครับลุง
ลุงเอารถออกไปหน่อยวะ
โอ้โห โหดเกิน สงสารจัง แต่เขาเมื่อกี้เขาไม่ได้ข่มขู่อะไรคุณใช่ปะ
เขาแค่ ขออาหารครับแต่ว่า
คุณไม่มี
ผมก็จะให้เขาแต่อยู่ดีเขาก็ไปอะครับ เหมือนเขาแค่มาลองใจผมเฉย
ขอโทษแทนพวกพี่ๆเขาด้วยนะคะ
ๆครับ
เขาคงแบบแค้นน่ะ
เชิญครับเชิญครับ ไปไหนกันดี
วอร์โซนครับ
ได้เลย
หน้าติ๋ม
<coughs>
ขับยากไหมคะเนี่ยคันเนี้ย
ลองขับมา
ไม่น่าลำบากเลยอุ๊ยใครอ่ะ
อะไรกัน ใครเนี่ยเด็กแก๊งนี่ไหน
เออ สวัสดีครับ ฮัลโหล
เอาก่อนเดี๋ยวโดนขโมย
โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็น
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ
เขาเพิ่งมาใหม่เปล่าเนี่ย
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
นี่เองใครเนี่ย
พอดีพวกผมหลงทาง
อ๋อ
มีบ้านยังเนี่ย
ยังครับ
มาขึ้นรถลุงมา
ลุงพาผมไปไหนเนี่ยเดี๋ยว
เออ
ลุงพาผมไปไหนเนี่ย
เราเพิ่งมากันใช่ไหมเนี่ยต้องไปจับหมู่บ้านนะ
ลุงอย่าเลยครับลุงอย่าเลยอันตราย
เออ
ใช่เหรอครับตรงไหนอ่ะผมถามหมอหมอบอกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อ่า
ไปเถอะ
เอ้า
ลุงไม่คุยกับโฮมเลส
เอ้า
<laughs>
เอ้าลุงจะไม่ช่วยบอกเขาก่อนเหรอ ว่าให้เขาไปจับหมู่บ้านก่อนอะ
ไปไปไป
สงสารเขานะ
ไปไปจะพลุงพาไปส่งในเมือง ขึ้นมาลูกขึ้นมา
นั่งได้กี่คนเนี่ย
อ๋อนั่นอะไรเยอะอยู่นะเนี่ย
ผมนั่งข้างลุงเองครับ
โอเคครับ
ชื่ออะไรมั่งกับเราเนี่ย
<laughs>
ได้วีซ่าเมื่อวานครับ
โอ
อ๋อแล้วมาทำอะไรกันตรงนี้อะคะ
้
ตอกไม้ครับ
อ่า มาทำไม้
อ๋อไม่มีรถกันเหรอ
แล้วอยู่ดี รถมันก็
อ๋อรถขโมยมาใช่ไหม
อ่า ใช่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 
<laughs>
มา
ผมพลาดเองครับผมทำรถหาย
แต่อย่าใช้คำว่าขโมยครับใช้คำว่ายืมขับยืมขับ
ขโมยนั่นแหละคนละพันมา
ไม่ ยืมขับครับ
ยืมขับละ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนเจ้าของเขาจะมาเอาคืนนะแล้วมันก็หายไปเลย
อืมใช่ใช่ใช่ ไก่ถึง
ลุงชื่ออะไรอะครับ
ลุงแสบลูก
ลุงแซม
นี่เองติดลุงคนละ5,000นะ
โอ้โหก็จอดจอดเลยจอดลุงจอดจอด
โดดผมโดดแล้วผมโดดแล้ว
ลุงจอด
รถลิมูซีนไม่ถูกๆก็ลูก
ลุงจอดเลยลุงจอดเดี๋ยวผมกอดล้อไปก็ได้ลุง
เดี๋ยวลุงพาไป
อันนี้แต่งตัวสไตล์อะไรกันนะครับ
เป็นพี่น้องกันครับผม
อ๋อ
เมื่อการแต่งตัวนี่คือสไตล์อะไรครับกางเกงอะครับ
ชาวเลป่ะเนี่ย
อันนี้ อ๋อของผมแบบมวลอาหารครับ
วนะ
นี่
อ๋อ
พี่น้องกันวัดตามอายุหรือวัดตามขนาด
อุ้ย
ขนาดผมอะ
อันนี้แฝดสามเลยเหรอครับ
เป็นพี่น้องครับไม่ใช่แฝดครับ
อ๋อพี่น้อง
คนละปีครับ
อย่าหยิบหนังโป๊ลุงนะลูกอย่าพวกนี้ชอบ
เฮ้ยเฮ้ยลุงเบา
อะไรนะลุง
เกะ อย่าหยิบใต้เกะลุงนะลูก
อย่า เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าข้างหลังเขา
หึ
ไม่ใช่หรอก
ฮะ
ผมไม่น่าใช่
อะไรฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าครับ
ลุงเป็นบริการดเหรอลุง
ไม่ลูกลุงเป็นคนขับรถรับจ็อบเสริม
ลุงมีปืนปะ
โอ้โหมีปืน
ลุงเป็นตำรวจ
อ๋อ
นี่นอกเวลาราชการใช่
ลุงเป็นตำรวจเหรอ โดดลงรถกับตัวอะไรอะลุง
ทำไมลูกหรือลุงพา
แสดงว่ามีสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วครับ
ไปขึ้นสอนอทีเดียวเลย
เออ
อะไรอะไรนะลุง
ไม่รู้หรอกคะว่าเนี่ยเขาพาไปสอนอแล้วเนี่ยเราโดนจับแล้วนะ
อืมใช่ลูก
ไปทำอะไรอ่ะ
เราคือ สายลับพิเศษนะคะ
สลังเฮครับลุง
อะไรนะครับไปทำอะไรสอนอนะครับ
ลุงสลังเฮ
อย่างฟันเลยลุง
นี่ก็ไปปรับไงคนละ5,000
ปรับ
ใช่ เมื่อกี้อ่ะคุณ
ผมค่ะเรื่องอะไร
กำลังขโมยรถอะค่ะเราเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
ใครคนไหนไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไม่
ตอนนี้คุณโดนจับแล้วนะคะคุณต้องเสีย
ผมยืนเต้นหน้า
ใช่เหรอ
ค่าปรับคนละ 5,000 นะคะ
รถเขาเฉยๆครับผมอารมณ์
เอ้า
ฮัลโหล
ดี
อยู่ดีตำรวจก็ลวงมาโดนจับเอ้า
ว่าไง
ใช่ค่ะเราเห็นต่อหน้าต่อตาเลยค่ะหลักฐานมันมัดตัวขนาดนั้น
จะเสีย 5,000หรือว่า1,000ครับ
เอาตรงๆไหมเอาตรงๆ
ยัดใต้โต๊ะได้นะ
ผมยอมเสียชีวิตดีกว่า
ไหมตอนเนี้ย เอาตรงๆไหมครับไม่มีสักบาทเลยอุปกรณ์ทำงานทั้งนั้น
นี่ลุงส่งเองตรงนี้แล้วกัน
เอาได้ครับ
ผมครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ
กองไว้ตรงนั้นลูก
อุ๊ย
โอ้โหลุงใจร้ายเกินเอาให้ลุง
ลุงรับหน่อย
เราเล่นเราเล่น
ก็ผิด ก็ผิดลุงก็ผิด
โอเคโอเค
โห หลังผมรวยก็บ้า
เมื่อไหร่เนาะ
กู อยู่มาตั้งนานยังไม่มีแดกเลยมันจะรวย
นี่
แล้ว
ตอนไหนวะน่ะ
จะไปที่สวีทหรือว่าจะไปอะไรกัน
เออวอร์โซนครับ
วอร์โซนะครับ
ไปต่อยกันเหรอ
ใช่ต้องวัดกันสักหน่อยละแล้วลุงมาส่งตรงนั้นทำไมไม่ไปส่งเขาใกล้ๆ Job Center ล่ะคะ
โลกนี้มันต้องยืนด้วยลำแข้งอะหนู
อ๋อ
เราจะไปให้ปลาเขาทำไมเราต้องให้เบ็ดตกปลา
อืม ลุงรู้งานครับ
นมต่อยเป็นหรือลูก
อ๋อยังไม่เคยเลยครับ
โอ้ยครั้งแรกอะปวดซิง
โอ้ย ฮะ
ครั้งแรกไง
อุ้ยไม่หรอกเขาต่อยเก่งอยู่นะดูจากเชิงแล้วดูจากกล้ามแขนแล้วน่าจะเคยต่อยมาก่อน
โอ้ย
แต่หน้ายัง
โอ้ย
ไม่เคยโดนกระแทกที่หน้าเท่าไหร่
หนูโรสมีแฟนยังลูก
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะครับ หนูยังไม่มีครับ
อ๋อโสดเหรอชอบใครไหม
ฮะ
ชอบใครอยู่เปล่า
โอ้ยไม่มีใครมาชอบโรสหรอกค่ะ
ใช่ไหมะ
มีแต่คนว่าโรสดื้อนะ
อ๋อมีใครจะรับคนดื้อๆอย่างโรสได้ไหมนะ
วันๆก็หาแต่เรื่องกับ ทำงานผิดกฎหมายอ่ะ <laughs> ให้ตำรวจไล่เล่น
อืมแล้วชอบสเปคแบบไหนอะลูก
อืม
สเปคแบบไหนมีสเปคในใจไหม
อืมไม่มีครับโรสไม่มีสเปคน่ะ
พวกกีโมคีโมหน่อยชอบไหมพวกกีโมคีโมอ่ะ
ฮะ ทำไมอะคะ
นิสัยขี้โมอ่ะชอบไหม
ไม่รู้อ่ะโรสรู้สึกว่าถ้าอยู่กับใครแล้วสบายใจโรสก็โอเคครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้สบายใจไหม
หึ ก็สบายสบายนะคะทำไมเหรอ
ตอนนี้สบ เออมีคนหน้าแดง
ฮะ
<laughs>
ลุงมาผิดทางอ่ะ
เออมันมีทางเหรอ
โอ้โหยลุงต้องเหินลุงนะเนี่ย
ลุงมีแอร์แบ็กมันเป็นไร
คุณชักรัดเข็มขัดด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ครับ
ชักอยู่ป่ะลูก
เออคุณชักเงียบเงียบ
เขินอยู่ครับ
เขินอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าครับ
ชักอยู่ป่ะลูก
ชักอยู่เออ
อุ้ย ฮะ อ๋อ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ลุง แต่เนี่ยเขาชักบ่อยนะเขาบอกว่าตอนเด็กๆเขาก็ชักอ่ะ โอ้โอ้อุ๊ยอุ๊ยกระแทกแรงไปหน่อยนะ
หนูไม่ได้ชักอยู่ใช่ไหมลูก
เขาแบบเป็นลมชักบ่อยนะลุง
อ๋อเช็ดชู่ลุงจะบอกว่าเช็ดชู่รถลุงไม่มี
อืม ทำไมต้องใช้ทิชชู่อะคะ
จะเป็นชักไงไอเลือดออก
อ๋อชักครับ
โอ้ยโอ้ยขันเต็มเลย
อุ๊ย
มาตรงไหนดิลูก
เออไปตรงไกลๆดีกว่าค่ะ ตรงนี้น่าจะเดือด เขามาทำอะไรกันเยอะแยะเลยอะ ชอบลุงว่ะ
เหมือนผมจะเจอนาคินว่ะ ลุง
ไปทักทายหน่อยมา
ลุงเอาไฟฟ้าช็อตมาแล้วหนีได้ปะทีนึง
ไม่ได้เลยลุงก็บินเลยลูก
เขาไม่รู้เราลุงคือใครอะ
ได้ไม่ได้ลุงบิน
ลุงอย่ากลัวดิลุงมาใคร
จะไปเปิดหน้าลุงอนาคินเลยเหรอคะ
ฮัลโหล อยู่สนามบิน
อย่าทำเขาเลยค่ะ
ตรงนี้ได้ไหม
เขาน่าสงสารอะ
หรือว่าจะไปพูดเล้าสักหน่อยไม่เจอกันนานเพื่อนฝูง
โอเค
สวัสดีครับผม
มองหน้าหาแป๊ะมึงเหรอ
เอ๊ะใครเข้าวะ
ใส่ไปสักดอกนี้ลูก
ไปใกล้ๆมันอยู่ตรงนั้นถือโทรศัพท์แอคอยู่
จะต่อยลูก หนูว่านักคินเอ้ย
อยู่แล้วก็
มีคนจะคุยด้วย
อ๋อได้ครับลุง
ถ้าอยู่ไปเดินอยู่แล้วทำงานมา
มิดเดิลก็อยู่ไปตีบัตรแก๊งเลยครับ
ว่าครับลุง
มีคนจะคุยด้วย
อ๋อได้ครับว่ามาเลยครับ
ฝั่งขวาเนี่ย
ครับ
ข้างหลังอะครับฝั่งขวาเดินมาหน่อยครับ
อ๋อไม่เดินครับลงมาคุยก็ได้ครับ
อ๋อ งั้นไม่ดีกว่าครับไม่อยากลดตัวไปเถอะลุง
ครับ
ลุงจอดก่อนนมขอลงกัน
อุ้ย เต็มหน้าเลยนะ
ไม่ไหวเลย
พอดีเจอโจทย์
เออเคยมีปัญหากันเหรอคะ
เขา สร้างแก๊งแล้วก็ทิ้งลูกน้องอะครับ
ฮะ
ไปกับผู้หญิง
จริงเหรอคะ
ตรงนี้แหละเหมาะสม
อ๋อ
เดี๋ยวโรสช่วยสอนผมต่อยหน่อยนะครับ
คุณเลือดเต็มปะคะเนี่ย
เต็มครับ
โรสไม่เต็มเท่าไหร่แต่ได้อยู่มา
เริ่ม
เริ่มเลยเหรอโอเพน เปิดก่อนหนึ่งหมัด ไอเชี่ย ไอเชี่ยกูก็ต่อยไม่เป็นเด้อ เขาอ่อนให้บอนี่เขาอ่อนให้บอนี่ เฮ้ยคุณต่อยหน่อยดิ
ผมพยายาม
เฮ้ยคุณอ่อนให้โรสอะโรสรู้
ผมพยายามแล้วครับ
เขาไม่ต่อยหนูเลยอะลุงเขาอ่อนให้อะ
เป็นคนแพ้ผู้หญิงผมสั้นนะลูกอยู่แล้วหวั่นไหว
โอ้ โอ้เออสู้แล้วสุดยอด เฮ้ย
เอาสองไม่เปิด
อ่อนโยนอ่อนโยน
ลุงต่อยลุงหน่อยลุงอยากฟื้นเลือด
หนูรู้นะว่าชักอะอ่อนให้หนูชักต้องชักไม่สวนหนูสักหมัดแบบนี้มันแปลกๆ
หนูรถต่อยลุงหน่อย ต่อยลุงหน่อยลุงอยากฟื้นเลือด
อยากฟื้นเลือด เนี่ยชักต่อยเลยครับ
ผมต่อยไม่เป็นนะครับ
เนี่ยเหรอต่อยไม่เป็นเนี่ยเหรอ
เนี่ยต่อยไม่เป็น
โอ้โหต่อยไม่เป็นแต่ยับเลยนะ
ต่อยรัวๆยังไงครับสอนหน่อย
เออ พยายามกดเป็นจังหวะค่ะ คุณใช้
โจ๊ะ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 อะลูก
คุณใช้เล่นยังไงอ่ะคุณ หมัดคลิกหรือหมัดอา
คลิกครับ
ถ้าคลิกก็ต้องแบบ ตึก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 ให้เป็นจังหวะครับอันนี้โรสก็สอนไม่ได้เพราะโรสก็ไม่เก่งนะโรสไม่อยากสอนนะคะเดี๋ยว แต่ว่าพยายามแบบ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะได้ไหมครับ
โฟกัส ฮะ อืม
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมครับ
ฮะคุณอะไรนะ
แปะแปะแปะได้ไหมครับแปะ
อ๋อ
แปะแปะ
แปะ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 
ไม่ได้ค่ะ ต้องตึกตึกตึกเท่านั้น
อ๋ออันนี้ผมดีเดือดให้คุณนะครับ
ใช่ ได้โอ้โห
อืม
โรสไม่โดนสักหมัดเลยไหน เอาแบบอู้นั่นแหละนี่โอ้โหคุณแม่งหลอกโรสนะว่าต่อยอยู่ชุนไม่เป็นนะ
ก็ผมแจ๊ะแจ๊ะแล้วมันก็ได้อะครับ
อ๋อฮะ
อ๋อแปะแปะครับแปะแปะ
ตึกตึก
อ๋อติ๊ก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 
ใช่
ตึกตึกลูกเจ๊ะเจ๊ะ
ติ๊ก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 นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แย่หมดวันนี้
โอ้โหโอ้โหแขนอย่าเร็วอย่าเร็วไปสวยครับ
ใหญ่มากเลยครับใหญ่มาก
ฮะ อะไรนะ
เปล่าเปล่า
กวนประสาท
โอ้ยลุงปิดก่อนลุงหาผ้ามาปิดก่อน
ปิดอะไรอ่ะ
โป๊หมด
ฮะ ทำอะไรห้าม ห้ามหื่นนะ
แต่ลุง ถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่า
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายไปทำไมคะลุง
ลุงจะกลับไปซูมที่บ้าน โอ้โหเท่จริงๆเลย
ต้องแอคด้วยใช่ปะ
กอดกันหน่อยลูกกอดกันหน่อยได้ไหม
ฮะ แอคด้วย
ไม่ได้กอดอกเออลูกกอดกัน
ฮะ
ก่อนมาได้ครับ
ฮะ
โอ้มีเด็กแว้นขับรถมา
อย่างเท่เลย
โอ้โห ลุงอยากได้กอดกันได้ไหม
อุ้ยลุงไม่ใช่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ
ไม่ใช่ลูกแบบซ้อมๆเหมือนนักแสดงเหมือนดาราฮอลลีวูดอะ
ทำไมต้องกอดอะคะ
ลุงจะไปลงภาพหน้าปกในโทรศัพท์ลุงอะลูก
<laughs> แบบนี้ได้ไหมอะ หยอก
มาครับผมพร้อมต่อยละ
พร้อมนะมา
ต้องมีพนันหน่อยมะ ถ้าแพ้ชักนมยอมกอดให้ลุงหนึ่งทีได้ไหม
ฮะ
ถ้าแพ้ชักนมอ่ะ
ฮะ
กอดกันหนึ่งทีได้ไหม
อันนี้ต้องให้ชักเขาพูดมาเองค่ะว่าเขาต้องการอะไร
ชักโอเคไหมลูกถ้าชนะโรถได้กอดหนึ่งที
ถ้าโรสทำไม่ได้โรสก็จะทำนะ
ผมขอมากกว่านั้นได้ไหมครับ
หึ ขออะไร
ผมไม่กล้าพูดนะครับไม่รู้ว่ามันจะล่วงเกินไปหรือเปล่าครับ
พูดมาเลยครับถ้าโรสน่าจะรับได้
เอาเลยลูกไหลเต็มรับไม่ได้มีตบ
แต่ห้ามกามนะ
ครับ
ถ้ากามนี่หน้าสั่นนะ
ผมถ้าผมชนะผมขอ
ขอ
คบกับคุณได้ไหมครับ
ฮะ
อ๋อ
อุ้ย
มันคงเร็วไปใช่ไหมครับงั้นไม่เป็นไรครับ
โอ้โอ้ยพูดไม่ออกค่ะ
แต่หนูดูใจกันมานานยังอะ
ฮะอุ้ยหนูเพิ่งรู้จักเขาได้2 วันเองมั้งวันสองวันนะคะ
โอ้ บางคนนะลุงจะบอกให้นะเพื่อนลุงอะคบกันมา50 ปี
อืม
แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้แต่งงานกันสวยคนคบ2-3 วันไม่ได้เป็นรักแท้
อ้าว นี่เขาจ้างลุงมากี่บาทคะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกมันเป็นโอกาสนะลูกบางความรักมันคือโอกาส
ฮะอ๋อ อ๋อประสบการณ์จากผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ความลึก ถ้าเองปล่อยโอกาสนี้ทิ้งไปเองอาจจะเสียใจไปก็ได้
แต่ได้ข่าวเหมือนคุณชักมีลูกแล้วหรือเปล่าคะเนี่ยแล้วเมียคุณนะคะ
เออ เขาไม่มีพ่อครับผมเลยว่าจะรับเขามาเป็นลูกบุญธรรมอะครับ
อ๋อแต่คุณไม่ยังไม่มีแฟนเหรอคะ
ยังครับ
ใช่เหรอ
โอ้ย ตั้งลุงเห็นไอ้ชักมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะมาก่อนมันตั้งใจเรียนเรื่องยงเรื่องหญิงอะไม่มีเหล้าบุหรี่ไม่เคยสูบ
หึเราสูบไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
เอ้ยเหล้าสูบ
ค่ะ
เหล้าบุหรี่ก็ไม่กินกลางคืนนี่มันนอนสวดมนต์อยู่บ้านนะ จินนะปัญชรนะ
อ๋อก็เกินลุง
เอาก็สามเซโมอะ
เออ
โอเคไหมครับ
ก็ถ้าคุณชนะโรสได้ก็โรสก็
เป็น ตกลงเป็นแฟนแล้วลูกเหมือนมีคนมายื่นหวยรางวัลที่หนึ่งให้ลูกอะถ้าลูกไม่รับก็เสร็จครูปรีชา
อืม <laughs> โรสก็ใจถึงอยู่แล้วค่ะถ้าคุณชนะโรสโรสก็จะคบ
ครับเดี๋ยวผมขอเวลาฝึกแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อฝึกกับลุงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะโรสให้ฝึกก่อนแต่บอกเลยนะ
มา
โรสไม่อ่อนให้นะคะ
ครับ
เห็นพวกตรงนั้นไหมลุงชนะหมดทุกคนแล้วไอ้อนาคงอนาคินนะลุงจัดมาหมดแล้ว
โอ้โห ลุงใช้ taser ใช่ไหมครับ
ถ้าเอง ไม่หมัดนี่แหละถ้าเองชนะลุงได้แสดงว่าเองเก่งมากๆนะ
อุ้ยทุกคนเขาต่อยโหดปะวะดูก่อนดูเชิงดูเชิง ดูเชิง
หนักอย่างกับไม้ไทสัน
ไอเชียไอเชียต่อยโคตรเก่ง